สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิวการใช้งานของเตาแก๊สปิคนิคกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าเตาแก๊สปิคนิคของเราข้างในเป็นยังไงบ้าง ดูกันนะครับ ตัวนี้จะมีถุงให้มาพร้อมนะครับ ถุงใส่เตาแก๊สปิคนิคนะครับ แล้วก็จะมี ถุงเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ขานะครับ สามารถกางออกมาได้นะครับ ขานี่ กางออกมาได้ วางได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวาล์วนะครับสำหรับเปิดปิดแก๊ส แล้วก็ตัวจุดแก๊สนะครับ ตัวจุดแก๊สตรงนี้ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ตัวบังลมนะครับ เห็นไหมครับ กางออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิด นะครับสำคัญมากเวลาเราอยู่ที่แจ้งหรือว่าอยู่ที่ภูเขานะครับ ช่วยบังลมได้นะครับ ผมไม่ให้ไฟเราดับนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองจุดไฟกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็นี่นะครับ หัวแก๊สมันก็จะมี ตัวล็อกอยู่นะครับ ตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ข้างล่างก่อนนะครับ ใส่ข้างล่างก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ หมุนนิดนึงนะครับ โอเคครับ ให้พอประมาณนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจุดลองจุดไฟกันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ก็เปิดวาล์วนะครับ เปิดวาล์วตรงนี้ นี่ครับ เปิดวาล์ว เปิดวาล์วมานะครับ แล้วก็เปิด นี่ครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะครับ แรงดันของแก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับแรงดันของแก๊สนะครับ ให้เบาแล้วก็ให้เบาได้นะครับ แล้วก็สูงนี่ครับ นี่ครับ แรงมากนะครับ ต้มมาม่าหรือว่าแคมปิ้งสายแคมปิ้งนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเคครับผม จบการรีวิวไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ